นะคะ
เล่มใหญ่
เล่มใหญ่เล่มใหญ่แบบนี้นะคะก็พยายามหาที่ไม่มีรอยสักนะคะไม่มีรอยสักเพราะว่าเดี๋ยวน้องเรียนไปเดี๋ยวจะหลุดนะคะเอาที่ไม่มีรอยสักนะคะแล้วก็ดินสอดินสอธรรมดาแล้วก็สี
นี่เรียนเกี่ยวกับลูกยังไง
ก็เรียนครูปรับพื้นฐานให้การใช้มือ
ใช้มือแล้วก็
แต่ละคนจะตอบไม่เหมือนกัน
ต้องดูก่อนว่าเขาทำยังไง
ค่ะใช่คือแต่ละคนถึงแม้ว่าจะชั้นเดียวกันนะความสามารถเด็กไม่เท่ากัน ครูจะไม่ให้แบบเหมือนกันจะจะให้คนละแบบกัน
โอ้น้องน้าว่า
ดูพัฒนาการของเด็กด้วย
อ่ะ
ได้
อย่างนั้นถ้าไป
กลับไปไปเองเหรอ อ๋อคุณพ่อบอกว่าให้ไปเองเหรอคะ
อ๋อ
ค่ะ
สีใช้ของที่นี่เหรอคะหรือว่าเอามาเอง
ซื้อมาเองค่ะเอามาเอง
นี่อัดวิดีโออยู่ลูก
ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้อาบ้าดูเลยอาเบอัดวิดีโออยู่ อาเบอย่าให้ออกนอกเส้นนะแล้วก็อย่าให้โดนอย่าให้โดนคลีบมันนี่นะ
แต่ว่าไม่ต้องตื่นเช้านะ
ไอ้ที่โดนสีแล้วเบไม่ต้องระบายแล้วแหละเอาเอาตรงอื่นนี่เอาตรงที่สีขาวๆนี้ จะหมดแล้วเอาออก